เฮ็ดบ่ดีกับพ่อเขาติเว้าจังซี่จังสั่นเกี่ยวกับพ่อเขาติลูกเขาจะจำใส่หัว พะเนี่ยแม่พูดแบบนี้แม่ทำแบบนี้ หวี ความลับไม่มีในโลกจ้ะลูกมึงแหละจะเป็นคนออกมาเปิดเผยเอง เออผอเรื่องเงินบริจาคมีคนตรวจสอบจริงจังไหม เออไม่มีไม่มี ใช่ค่ะยูยูทำเค้กตั้งใจทำมากสมาธิดี เนี่ยเห็นไหมเด็กสมาธิเขาจะจดจ่อ เออเคยเห็นพูดตั้งแต่ลูกย้ายโรงเรียนว่าจะเอาลูกไปเรียนเต้น ตอนยังตอนนี้ยังไม่มีผู้ตอนที่ยังไม่มีพูดลืมคำบอกจากของหรือมั่งนี่ ลืมตัว ขออนุญาตแล่นผ่านน้ำก่อนเด้อผอจะรีบกลับมาคุยต่อ จัดไปค่ะ ดูคลิปอื่นๆเด็กคนอื่นพูดเพราะมีหางเสียงตลอด เฮ้ยนั่นแหละ ดูน้องวลีเต้นเก่งมากเขาเรียนตั้งแต่เด็กๆใช่ถ้ารู้แววว่าเอา ลูกชอบเต้นก็ถามดูลูกแบบอยากจะไปเขาคอนเรียนเต้นบอ เออถ้าเด็กเขาอยากก็เอาไปเลย สอนแต่ลูกชายคนที่สาม <coughs> เป่าข้าว เอ่อด้วยมันฮ้อนพะนะ กูนี่ขำเลย <laughs> สวัสดีค่ะผอ เอฟ ซี จากนอร์เวย์วันนี้มาช้าเมื่อวานก็มาไม่ทันเดี๋ยวจะกลับไปดูย้อนหลังนะคะขอบคุณค่ะแม่ ใช่ค่ะอีแม่บ้าไม่ใส่ใจลูกๆเลย เอ่อพอตัดภาพมาที่ลูก ตาจ้อยพูดไม่เพราะพูดจาห้วนๆแล้วก็เหมือนแก่แดด มันอยู่น้ำข้นสอนแม่มันอยู่น้ำข้นสอน จริงมันอยู่ที่คนสอนเลย เจนนี่เขาปรับและเปลี่ยนแปลงตัวเองและยอมรับฟังมากขึ้นและเปิดใจกว้างมากขึ้นเลยทำให้แฟนคลับรักเจนนี่มากและครอบครัวน่ารักเลี้ยงลูกเองใช่ เพราะเขาดูจาก YouTube และเฟซค่ะ ฉันว่าผู้ใหญ่บ้านเก็บคลิปเวลาลูกว่าอะไรกับการเลี้ยงไว้เป็นหลักฐานหมด แหละตอนที่เด็กๆมาอยู่ด้วยเลิศ ไม่กล้าเอาขึ้นไลฟ์เอาลองเอาขึ้นมึงเถอะล่ะ จะบอกว่าแม่กับป้าไม่ให้ ไปหาพ่อ จริงเดี๋ยวลูกก็ออกมาพูดเอง รอฟังเลยจ้า แล้วยิ่งให้เด็กเล่นโซเชียลเออมึงเดี๋ยวเด็กเด็กเนี่ยจะมาแฉมึงนะ มึงถามมึงหมด ใช่แม่มารีไม่มีแฟนให้ความสนใจลูกเป็นหลัก ใช่ หัดให้ลูกเต้น ถ้าแบบเจ้าของดูไม่น่ารักเกินวัย โอ้ยซุ่มนี่เนาะ เสียดายเนาะเสียดายน้อง อยากให้น้องมาอยู่กับพ่อ อยากให้น้องมาอยู่กับพ่อ อีแม่ เอ่อจะเอาอะไรมาดีอีผีน้อยเป็นพี่เลี้ยง กระเบื้องอันสภาพพี่เลี้ยงแต่ละคนเนี่ย ไม่ได้มีความรู้ไม่ได้มี หลักจิตวิทยาไม่บ่บ่มีความหูอีหยังจากคน แต่มาเป็นพี่เลี้ยง ลูกก็ดูแม่ทางขาตึบตึบทำตามแม่ แทนที่สิบอก สิแบบเปิดนี้บ่ให้ลูกเห็นเพราะว่า ท่านั้นน่ะเอาจริงก็คือมันเป็นท่าอุบาท ท่าอุบาท คุณเลิกเครียดตั้งแต่เรื่องโรงเรียนแล้วเห็นไหม ลูกพูดออกจากปากออกมาพูดเองเลย เออไม่ได้ดูนานมัวแต่ดูข่าวบ้านเมืองรบกัน เฮ้ยข่าวบ้านเมืองรบนี่ช่วงนี้พักก่อนค่ะ เครียดค่ะ ศูนย์ศูนย์ในรัฐบาลค่ะมันเครียด แล้วมันถ้ามันอินอินมากจนแบบเอ้ยอยากที่แบบปิด นะบีบข้อมันพุ่นนะ อินคักอินเนี่ยก็ได้ ตอนนี้ทุเรียนสวีเดนยังแพงกว่าเก่าบัด <coughs> ยังแพงกว่าเก่าบัดจ้าหรือราคาลดลงบัดจ้าราคาแพงเหมือนเดิม ไม่มีลด ตาจ้อยพูดว่าน้องเอ่อนอรอตอเอ่อน้องนอตอรู้หมด ทุกอย่างนะจำได้ไหม พอ ตอนนี้น้องมาหาตอนที่น้องมาหาตาจ้อยล่าสุดใช่ ตาจ้อยพูดเอ่อ แม่แม่มาลีสารภาพมาเลย สารภาพมาเลยงอนอะไร พอเรื่องพี่ดิวป้าคนนั้นเป็นยังไงบ้าง โอ้ย อีป้ามันเป็นกระเทย ป้าคนนั้นเป็นกระเทย เราบอกว่า จะบอกว่า เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคร่าวๆ เรื่องพี่ดิวอ่ะ ไอ้ขออนุญาตพี่ดิวนะคะ ขออนุญาตยืนหนึ่ง คือว่า อันกระเทยกระเทยผู้เนี่ย คือ เคยเลี้ยง เคยเลี้ยงน้องดิวตอนน้องดิวอายุสิบเก้า อืม ประมาณก็เป็นเด็กในสังกัดนั่งกะเลี้ยง แล้วจะบอกว่าตอนนั้นน่ะนางเลี้ยงผู้ชายเยอะอีเนี่ยกระเทยเท่าเนี่ย เลี้ยงผู้ชายหลาย เออ ตอนนั้นก็เงินอู้ฟู่ไงเงินอู้ฟู่ ไอ้เงินมีเงินอู้ฟู่ แต่อาชีพนี้ไม่แน่ใจว่าอาชีพอะไร แต่เงินอู้ฟู่มาก อืม พอ รอฟังข่าวคดีผอ.อยู่นะ <coughs> เดือนหน้านี่แหละเดือนหน้านี่แหละ ฉันจะมาบอก แต่ <coughs> เรื่องนี้มันพีคเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง รอรอให้มันจบก่อนเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง เพราะมันพีคมากมันพีคอีหลี ถ้า ถ้ามันทำ ถ้ามันทำมาถูกตั้งแต่ต้นเนี่ยคือชนะแน่นอน แต่มันมีเรื่องพลิก มันมีเรื่องพลิก แล้วเรื่องมันไม่ได้เกิดมาจากพอพอไม่รู้เพิ่งมารู้ตอนหลัง เพิ่งมารู้ตอนหลัง อืม แต่เดี๋ยวรอรอจบก่อน รอจบ <coughs> ขึ้นขึ้นศาลบ่อยนี่ ขึ้นศาลเยอะมาก ถ้าชนะถึงจะลง โดนฟ้องบอกกล้าอาย
ขึ้นเสร็จแล้วบ่